สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตึกแดงครับ เป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์ของไทยนะครับ เราก็จะไปพบกับผู้ดูแล ตึกแดงครับ คือ ลุงเล็กนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับลุงเล็กผู้ดูแลตึกแดงนะครับ
สวัสดีนะครับ คุณมาจากโรงเรียนไหนกันล่ะครับ
พวกผมมาจากมราชภัฏลำไพพรรณี มาเพื่อศึกษาเกี่ยวกับตึกแดง ผมอยากทราบว่า ความเป็นมาของที่นี่ทำไมเขาถึงเรียกว่าแหลมสิงห์ครับ
ครับได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ เริ่มต้นที่แรกนั้นที่ตรงนี้นั้น รัชกาลที่สามท่านเสด็จมาที่นี่นั้นห้องแถวนี้ไม่มีแม้แต่หลังเดียวนะครับทะเลมาอยู่ตรงนี้เองสมัยที่ท่านเสด็จมานะครับท่านต้องการจะมาดูว่าทำไมที่ปากน้ำนี่เขาถึงได้เรียกกันว่าปากน้ำแหลมสิงห์นะครับและทำไมมันเป็นเมืองหน้าด่านด้วยจึงไม่มีปืนใหญ่และเพื่อรักษาทะเลของแหลมสิงห์เราไว้นะครับ ท่านจึงเสด็จมาที่นี่และมาดูนะครับท่านจึงได้เห็นนะครับว่าที่ปากแม่น้ำเราเนี่ย มีแหลมสิงห์นะครับมันมีสิงห์อยู่สองตัวนะครับ สมัยนั้นนั่นเป็นของที่นับหน้าถือตาของคนเราทุกอำเภอทุกจังหวัดของภาคตะวันออกเรานะครับ แต่แล้วท่านจึงมาสร้างป้อมปืนเอาไว้ที่นี่สองสองป้อมด้วยกัน ป้อมแรกก็ป้อมพิฆาตปัจจมิตรนะครับเนี่ยที่มีมะขามเก้าต้นเนี่ยแปดต้นเนี่ยนะครับ มีแท่นสองแท่นเห็นไหมครับปืนใหญ่ของเรานะครับมันก็เหมือนกันกับของฝรั่งเศสที่อยู่ในห้องข้างในนั่นนะครับของเขาเป็นเมืองเจริญกว่าเราเขาใหญ่โตของเราเล็กกว่านี้นะครับ เมื่อท่านสร้างก็เอาไว้บนโน้นป้อมหนึ่งนะครับชื่อว่าป้อมไพรีพินาศป้อมนี้ชื่อว่าป้อมพิฆาตปัจจมิตรนะครับ
ทำไมถึงฝรั่งเศสอยากได้ผืนดินแห่งนี้ เพราะที่นี่มีอะไรดีครับคุณลุง
เพราะมันสืบรู้มันได้ว่าแผ่นดินเราทางภาคตะวันออกนี้นะครับมันมีเพชรพลอย เมืองจันทร์มากที่สุดมากที่สุดในโลกด้วยสมัยนั้น
แล้วผมอยากทราบว่าฝรั่งเศสเรามาปกครองเรากี่ปีเราถึงได้เป็นเอกราชคืนฮะ
ครับฝรั่งเศสมาปกครองเราอยู่ที่นี่สิบเอ็ดปีพอดีนะครับตั้งแต่พุทธศักราชสองพันสี่ร้อยสามสิบหกถึงสี่สิบเจ็ดครับสิบเอ็ดปีเต็ม
แล้วคุกกี้ไก่มีความเกี่ยวข้องอะไรกับตึกแดงมั้งครับ
คือคำว่าเกี่ยวข้องนะครับคุกขี้ไก่นั้นก็หมายความว่าเมื่อเขาปกครองเราอยู่ที่นี่นั้น เราเขาก็ทะเลาะกับพวกคนไทยเรานะครับมีเหตุชกต่อยตีรันฟันแทงกันมั่งอะไรกันมั่งเขาจึงจับเราไปขังที่คุกนะครับในคุกนี้มันเป็นคุกสองชั้นอยู่ เขาจับเราไปขังไว้ในคุกด้วยสองชั้นแล้ว ข้างบนแทนที่เขาจะทำหลังคาไว้ฝนตกแดดออกอย่าให้เราถูกฝนถูกฟ้านะครับเขาไม่ได้ทำเขาจะไปอาบน้ำที่วัดแล้วก็จับไก่ขึ้นมาเลี้ยงไว้มันนี้ร้อยกว่าตัวค่ำลงไก่มันจึงขี้รถเรานี่แหละครับเป็นคำที่มาของคุกขี้ไก่
แล้วใครมาเป็นคนปลดปล่อยให้เราเป็นเอกราชครับ
ครับหลังจากมันปกครองเราอยู่สิบเอ็ดปีนะครับ รัชกาลที่ห้าท่านจึงเสด็จมาที่นี่ ท่านเข้ามาในนี้นะครับแล้วก็ให้เรือวิ่งขึ้นไปรับแม่ทัพใหญ่มันซึ่งพักอยู่ที่จันทบุรี ท่านจึงมาขอคืนได้ด้วยการแลกกับความเสียฝั่งโน้นให้มันไป เราต้องเสียเสียมราชศิลปลพระบกอกงนะครับแลกแก่แค่สองจังหวัดนี้ เราจึงได้เป็นเอกราชขึ้นมา
นี่ผมก็ต้องขอขอบคุณลุงเล็กที่ให้ความรู้เกี่ยวกับตึกแดงคุกขี้ไก่และป้อมไพลีพินาศนะครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ